เก็บมะเขือ หลายมากอยู่จ้ะ พุ้น แก่เบิดละ พอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวเอาเสื้อกระตาก่อน นี่ก็หน่วยหนึ่ง นี่ก็หน่วยหนึ่ง แก่เบิดแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็หน่วยหนึ่ง มีอีกบ่ ทางนี้มีอีกบ่ มีอีกไหม มีหน่วยน้อย จั่งใดก็พอได้กินอยู่ได้นะจ๊ะ ต้นนี้สามหน่วย หมดไป หมดไป หมดหรือยัง หมดแล้ว ต้นนี้หมดแล้ว อันนี้ไม่เป็นมะต้น แต่ว่าต้นนี้เป็น ต้นนี้เป็นพี่น้อง แก่แล้วต้น อันนี้ก็แก่แล้ว นี่ นี่ มะหนาน้อย น้อยหนา หนาน้อย น้อยหนา ปลูกไว้มันก็พอได้กินเนาะพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้กิน ต้นนี้ อันนี้ยังมีแก่ อันนี้ยังมีแก่ นี่เด้ ต้นหนึ่งก็ได้หลายหน่วย ออกมาทางนี้ก็แม่นมะพริกจ้ะ มะพริก มะพริก สิพาลอดโหได้บัดนี้ ลอดโหหนามมาจับ ปานไปลักของเพิ่นเอารถเนาะจ้ะ มะพริกตายเบิดแล้วนี่ กล้วยหัวปีก็มีได้มาตัด สองเครือ เดี๋ยวจะเอาเกี่ยวมาก้อนแล้ว นี่ เครือนึง